นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ไก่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 
ไข่ไก่เด้อครับไข่ไก่ไข่ไก่สดสดใหม่ๆหน่วยใหญ่ๆใบโตๆมาบริการฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนทันแล้ว เอิ้นเอาควักเอาเด้อครับไข่ไก่เด้อไข่ไก่มีหลายเบอร์หลายขนาดมักแบบใดชอบแบบใดมาเลือกซื้อเลือกหาเอาเด้อครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายไข่ไก่มาแล้วครับมาฮอดหน้าบ้านท่านแล้วไข่ไก่สดๆใหม่ๆจากฟาร์มหน่วยใหญ่ๆใบโตๆมาบริการฮอดหน้าบ้านหน้าเฮือนท่านแล้วเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องไข่ไก่เด้อไข่ไก่มีหลายเบอร์หลายขนาดมักแบบใดชอบแบบใดมาเลือกซื้อเลือกหาเอาเด้อครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง
กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในเล้าเรื่องเก่าที่เราเถียงตอนเข้านอนเราสองไม่ยอมอะไรเกิดมาขึ้นก่อนแล้วเธอก็งอนฉันจึงเล่นปูไต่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 